เคยเป็นมะเร็งมาก่อนไหมครับ
เคยครับ
ตอนนั้นเป็นที่ลำ
เป็นที่ลำไส้ใหญ่
ไส้ใหญ่
ครับ เป็นที่ลำไส้ใหญ่
ตรวจเจอยังไงครับ
เออมันตอนตอนตอนที่ก่อนจะเป็นเนี่ยมันมีอาการแบบ คือ คือถ่ายแล้วมัน แบบ เหมือนกับยังเหมือนกับยังยังไม่ได้ถ่าย
ไม่สุด
ปวดมวนปวดมวนท้องอยู่ตลอด
ก็ยังปวดอยู่อีก
ครับ แล้วก็ก็ว่าจะไปตรวจก็จะไปให้หมอตรวจก็ปรากฏว่า
แล้วไปตรวจ อืม
มันถ่ายออกมาเป็นเลือด
โอ้
ถ่ายมาเป็นเลือดก็เลยรีบไปหาหมอ
อันนี้แน่นอนละ
ครับ
ตรวจมาเป็นมะเร็งลำไส้
ครับครับ
อาจารย์ครับปกติแล้วมะเร็งลำไส้เนี่ยเกิดมาจากสาเหตุอะไรครับ
ก็ อาจจะกรรมพันธุ์อันหนึ่ง
อืม
ยีนมันเปลี่ยนแปลงไปจาก สภาพที่เรารับประทานอาหาร
อือฮึ
ได้รับสารอะไรอะไรต่อมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
หรือว่า
ระบบขับถ่ายเกี่ยวด้วยไหมฮะ
ระบบขับถ่ายอาจจะมีส่วนที่มีปัสสาวะเออมีอุจโทษค่ะมีอุจจาระค้างอยู่นานอะไรเนี่ย
อืม ครับ
อุจจาระแข็งอะไรอย่างเงี้ยนะฮะหรืออุจจาระเป็น
อืม
ก้อนเล็กๆเหมือนอึกระต่ายอะไรที่เขาบอกนะฮะ
อ่า อ่า
หรือว่าเราทานอาหารประเภทไขมันจัดเยอะเกินไป
ครับ
หรือทานอาหารประเภทที่มันระคายเคืองทางเดินอาหาร
อืม
มากเกินไปอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อ่าฮะ ก็หลายๆสาเหตุที่เป็น
แต่ตอนนั้นเข้าใจว่า อาจจะเป็นปิ้งปิ้งย่างๆอะ ก็ชอบตอนนั้นชอบ
ปิ้งย่าง อ๋อ
ไก่ย่าง หมูสะเต๊ะ
อ่าฮะ
กินมากกว่าเพื่อนเพื่อนเพื่อนเขากินนิดเดียวผมกองเบ้อเร่อเลยกระดูก
อืม ก็เลยสันนิษฐานว่าเป็นสาเหตุจากตรงนั้น
ก็เลย สันนิษฐานว่าอาจจะใช่
อ่าฮะแต่จากตรงนั้นเนี่ยก็ผ่านการรักษาไปด้วยดี
อ่า ครับก็ตอนนั้นก็ผ่าตัดผ่าตัดมาเรียบร้อยแล้วก็ทำคีโมฉายแสงครบ
แล้วก็คิดซะว่ามันจะ
แล้ว
จบแล้ว
ระหว่างนั้น ไม่ระหว่างนั้นระหว่างนั้นหมอก็นัดตรวจประจำ
อืม
นัดตรวจประจำ ผ่านมาได้ หมอบอกว่าถ้าห้าปีไปแล้วคุณก็ไม่มีไม่ไม่มีละ
อ่าถ้าห้าปีผ่านไปน่าจะสบายใจได้
นะก็พอมาสี่ปี
อืม
ปรากฏว่าผม ไอมาก ปรากฏว่าไอ
อ่าฮะ
แล้วก็ ทิ้งมาเป็นเดือนเดือนหลายเดือนก็เราคิดว่าเออคงไอตามปกตินะ
นึกว่าเป็นหวัด
อืม
ไอจามปกติ
ใช่ ใช่
เออ
ก็ตอนหลังก็ไปบอกหมอบอกว่าเนี่ยผมก็ไอ ไอไอบ่อยนะแล้วก็
ไอยังไงไอแห้งๆ
ไอแห้งไอแห้ง
ไอแห้งๆไม่มีเสมหะ
ไม่มีฮะไอแห้ง
อ่าไม่มีน้ำมูกด้วย
ไม่มีฮะไม่ไอแห้ง
อืม
แล้วเสร็จแล้วก็ไปบอกหมอที่ที่ตรวจที่ตัดผ่าตัดลำไส้
ครับ
หมอก็เลยบอกว่าเอาอย่างนั้นไปเอ็กซเรย์ดู
เอ็กซเรย์
เอ็กซเรย์ปอดเอ็กซเรย์ปอดดู
ปอด
ผลปรากฏว่า มีจุดที่ปอดข้างขวา
ขนาด
ขนาดประมาณสี่ สี่มิลหรือสี่เอ่อสี่มิล
สี่มิลก็เล็กนิดเดียวนะอาจารย์เออ
เล็กครับฮะเล็ก
ไม่ใหญ่
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่เป็นจุด
เอ อ
แล้วหมอก็เลย หมอที่ที่ผ่าตัดลำไส้ก็ส่งเราไปที่หมอที่ชำนาญเกี่ยวกับปอด
ครับ
แล้วก็ปรากฏว่าหมอก็เลย เขาก็เลยให้ผมไป อะอะไรก็เรียกตัดชิ้นเนื้อโดยตัดส่องเข้าไปทางจมูก
อ๋อไปตัดชิ้นเนื้อที่ปอด
ที่ตีปอด
เพื่อจะไปตรวจดูว่าเป็นเนื้อร้ายไหม
ใช่ ใช่
อ่าเสร็จแล้ว
ปรากฏว่าบอกว่าหมอบอกเป็นเนื้อร้าย หมอก็ตัดชิ้นเนื้อที่ตัดชิ้นเนื้อไปตรวจแล้วนะเจอว่าบอกเป็นเนื้อร้าย
อ่าพอเจอเจาะเจอแล้ว
เขาก็ก็ ส่งไปให้หมอที่เขาเรียกศัลยกรรมหมอศัลยกรรม
ศัลยแพทย์
ไอ้อันนั้นละศัลยแพทย์เขาบอกว่า
อ่าฮะ
ทำอย่างอื่นไม่ได้อะจะจะคีโมก็ไม่ได้ เพราะว่าเขาบอกว่าคีโมมันก็มันไม่ได้ผลนะ ควรจะตัดออกดีกว่าหมอก็เลย ก็เลยต้องเข้าผ่าตัดเมื่อวันที่ วันวาเลนไทน์ที่ ปีที่แล้วสิบสี่กุมภาจำแม่นเลย
จำแม่นเลยนะ วาเลนไทน์ปีที่แล้ว
<laughs> วาเลนไทน์ปีที่แล้ว
มาเอาปอดฉันไป
อ่าก็ผ่าตัดแต่ก่อนก่อนที่ผมจะผ่าตัดเนี่ยผมดูรายการ ก็เลยมาที่เนี่ยก็มาปรึกยังปรึกมาปรึกษาอาจารย์พิเชษฐ์บอกว่าเนี่ยผมจะ ต้องผ่าตัดปอดผมไม่ผ่าได้ไหมเนี่ยอาจารย์ จะกิน BIM ได้ไหม อาจารย์พิเชษฐ์บอกไม่ได้หรอกเพราะว่าหมอเขาบอกว่าผ่าตัด
ผ่าก็ต้องผ่า
ก็ต้องผ่าแต่ว่าผมก็มา
อืม
มาเอา BIM จากที่นี่ไปกินพร้อมด้วยน้ำมังคุด
ทานยังไงครับตอนนั้น
ตอนนั้นน้ำมังคุดก็ซองหนึ่ง
สีสูตร BIM สี
ไม่น้ำน้ำมังคุดเป็นซองอะ
อ่าน้ำมังคุดซอง
ฮะแล้วก็แคปซูลก็สีเขียว
แล้วแล้วแคปซูล สีเขียว
ตอนนั้นผมกินเก้าเม็ดนะ
สามสามสาม
สามสามสาม ฮะแล้วก็น้ำมังคุดซองหนึ่ง
อันนี้ทานเพื่อหวังว่าจะไม่ต้องผ่าตัด
ไม่ไม่ใช่ฮะคือคือทานไว้ ทานไว้เนี่ยหมายความว่าเราพอผ่าตัดแล้ว
อืม
เราก็จะดิอ่ะมันมันร่างกายมันจะไม่ทรุด
อ๋อแสดงว่าอาจารย์พิเชษบอกว่าทาน
ครับ
BIM แล้วเนี่ยร่างกายมันจะไม่ทรุด
ใช่ ครับ
จะมีคุณภาพในการดำเนินชีวิตได้
ครับ
อ่า
แล้วก็จริงๆพอผมผ่าตัดแล้วหลังจากผ่าตัดเนี่ย ผมฟื้นตัวเร็ว
อืม
คือหลังจากผมผ่าตัดไปได้วันหนึ่งพอเช้าผมก็ลุกขึ้นนั่ง
อุ้ย
นั่งได้ครับ
อ๋อ
จริงๆฮะ ผมลุกลุกขึ้นนั่ง
คุณหมอพยาบาลไม่งงเหรอฮะ
ก็พอคุณหมอที่เขาผ่าตัดเขามาดูเขาบอกอุ้ย ทำไมคุณลุกขึ้นนั่งได้แล้วเหรอเนี่ย บอกก็ผมไม่เห็นเป็นไรเลยเนี่ย บอกก็ผมก็ผมก็นั่งเลย
นี่นี่นี่คือทานก่อนที่จะเข้าผ่าตัดถูกไหมฮะ
ทานมาเกือบเดือนนะฮะ
ก่อนที่จะไปให้คุณหมอตัด
ก่อนที่จะผ่าตัด ตอนนั้นก็รอห้องไงฮะ
คุณต้นฮะกรณีคุณบัณฑิตเนี่ยสิ่งที่ผมอยากจะให้ให้ความรู้หรือข้อมูลกับผู้ชมที่นั่งอยู่ที่นี้หรือที่ผมนั่งที่ที่บ้านนะครับ
ครับ
เวลาทำคีโม เวลาทำฉายแสงเนี่ยมันจะมีผลข้างเคียงค่อนข้างเยอะ
อืม ครับ
ข้อมูลของเรา หกเจ็ด ปีที่ผ่านมา ถ้าหากทำคีโมต่อไม่ได้เพราะมีผลข้างเคียงเยอะ อันเกิดขึ้นจากเม็ดเลือดขาวลดลงไปหรือคือเกล็ดเลือดลดลงไป
อืม
ใช้แคปซูลของเราเนี่ยภายในหนึ่งอาทิตย์เนี่ยมันกลับมาหมดเลย แล้วก็กลับไปทำคีโมต่อได้ เพราะฉะนั้นผมก็ถือโอกาสเรียนให้ท่านผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายครับนะครับ
อืม
เวลาท่านมีปัญหากับ คนไข้ แล้วต้องการให้เขาหายแต่ว่า มันถึงจุดหนึ่ง มันถึงภาวะเสี่ยง
ครับ
คือไม่สามารถทำให้เขาหายได้ เพราะว่าถ้าฝืนต่อเขาอาจจะเสียชีวิตได้ ก็ต้องให้เขาพักเนี่ยนะฮะ วิธีการที่จะให้พักช้าพักน้อยก็คือช่วยเอาของเราช่วยนะครับ
ครับ
เราไม่ได้บอกว่าถ้าถ้าหายแล้ว เราก็ไม่ได้บอกว่าของเราทำให้หายนะ
อืม
มันก็คือเกิดการร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
ครับ
เราถามว่าผลิตภัณฑ์ของเราทำให้หายได้ไหมประสบการณ์ของเรามันก็คือเป็นเช่นนั้น
อืม
แต่ถ้าหากว่ามีการร่วมด้วยช่วยกัน แล้วก็มีผู้เชี่ยวชาญเข้าร่วมดูแลด้วย เราก็จะสบายใจนะครับแล้วผมเชื่อว่าผู้ป่วยเองก็จะสบายใจด้วย
ครับ ขอเราไปช่วยเสริมคุณหมอนะฮะ
ครับ ใช่ครับ
ครับขอบคุณคุณบัณฑิตมากครับ